ไหนดูตาหน่อย เป็นไงเอ่ย เป็นไง เป็นไง วันนี้ไม่ยอมให้เช็ดดีนะ เครื่องตาบ่ลูก แสดงว่าตามองเห็นบ่ให้แม่หยิบดำๆออกให้ เสียงพัดลม เห็นไหมลูก มองเห็นมือแม่ไหมนี่ เห็นไหมนี่ มือเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม จับหน่อย เอามือมาจับหน่อยลูก จับหน่อยค่ะ เล่นมือก่อนนะ เล่นมือก่อนนะ เล่นมือกันนะ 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 <laughs> ขอหน่อยชีมือนี่ อืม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 จุ๊ย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย <laughs> ขอมือหน่อย ขออีก ขอมืออีกหน่อย ขอมือหน่อยสิลูก ขอหน่อย เนี่ย เอามือมา เอามือมาใส่มือแม่นี่ ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อย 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 <laughs> ขออีกหน่อย จับมือหน่อยเร็ว คนเก่งจับมือหน่อยเร็ว จับมือหน่อย จับมือก่อน จับมือหน่อยเร็ว <laughs> ขอมือหน่อย นอนเหยียดยาวเลย ขอมือหน่อยลูก ว้าย ขี้เกียจ ว้าย ขี้เกียจ สาวตาเดียว สาวตาเดียวจะหายแล้ว ไม่ได้ควักตาแล้ว วันศุกร์นี้คุณหมอก็จะดูว่าจะตัดไหมได้ไหม ไม่ได้ควักตาแล้ว หมอว่าดีใจมากเลย เกือบคุณหมอตัดสินใจผิดควักลูกตาออก ดีจังเลย บรรษาช่วยหมอดีมาก คุณหมอว่า ไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย จับหนวดก่อนนะ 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 เนี่ย <laughs> เอามือมาให้แม่หน่อย จับมือสิคะ จับมือสิคะ ขอ เอามือมา เอามือมา ขอหน่อย วิอยากเช็ดตาให้อีกจังเลย แต่ไม่เป็นไร ไม่เช็ดแล้ว <laughs> ขอมือหน่อย ไม่เช็ดแล้วใช่ไหม ถ้าไม่อยากให้เช็ดเอามือมา เช็ดไหม เช็ดเหรอ <laughs> มาลูกมา ขอมือหน่อย เอามือให้แม่หน่อยแล้ว ขอมือให้แม่หน่อยแล้ว โอ้ย ลูกฉัน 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 โอ้ย ลูกฉัน ลูกฉัน จะหายแล้วจ้า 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 วันนี้เยอะ วันนี้ให้เช็ดตานิดเดียว น้ำยาล้างตาแม่หมด แม่เลยประหยัดใช้ เพื่อจะได้เช็ดตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง ถึงจะไปซื้อนะคะ สำลีไม่เปียก หนูเลยแสบตาใช่ไหมลูก เคืองตามากเหรอ ก็เลยไม่ให้เช็ดอีก เช็ดหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม อืม อานนท์ วันษา หนุนมือแม่ไหม โอ้ นอนเนาะ แม่ก็จะไปนอนแล้ว เดี๋ยวแม่ปิดไฟให้นะคะ แล้วก็ต้องปิดพัดลมนะ กลางคืนมันเย็นดู เปิดทั้งวันแล้วต้องปิดนะคะ น้อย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  สาวตาเดียว อุ้ย ไม่ได้ตาเดียวหรอก เย็บไว้เฉยๆ แม่ก็ได้ บ่ได้ตาเดียวซ้ำ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายนะลูกเนาะ ไหนไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูหน่อย เอ้ยวันนี้ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ทำ แม่เห็นมันดำๆอยู่มองนี่นะ นั่งให้เฮ็ดดีดี เห็นไหมนี่ มันออกอยู่นะคะ ไม่ทำแรงเลย มันมีอันหนึ่งติดติดอยู่ตรงไหมไหมเย็บนี่ อยู่ตรงด้ายเย็บนี่ ไม่อยากหยิบออกจังเลย มันดำๆ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ นอนนะลูกนะ นอนนะคะ นอนนะคะ ไหน พรุ่งนี้ก็จะเช็ดหูให้อีกนะคะ เช็ดหูให้ฮัลโหลด้วยพรุ่งนี้นะ เนมดีแม่อยากตัดอันนั้นให้เนม แม่อยากตัดขนก้นให้เนมนั่นมันหยิกยองสกปรกขนาดเลย ข้างนี้ล่ะ โอ้ย เกาหูให้ก่อน เพราะว่าเขาเกาไม่ได้ อืม เช็ดให้ก่อน แดดร้อนๆจะอาบน้ำให้เนมกับฮัลโหลอีกรอบ อี ดึกแล้วไปนอนก่อนนะคะ นะ แม่ไปนอนก่อนนะ บ๊ายบายหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอมือหน่อยลูก ขอมืออีกครั้ง ขอมือหน่อย บ๊ายบายค่ะ มา อ๋อ นี่ อุ้ย แม่อยากเอาออกในดำๆอยู่นี่ลูกนี่ ให้แม่เอาออกหน่อย เนี่ยเอาออก เนี่ยออกได้แล้ว สะอาดแล้ว ไหนลืมตาสิ ลืมตาหน่อย อย่าเพิ่งนอน เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ คุณเหมียวนะ บ๊ายบายนะคะ ไปไหนไหนไหนแม่ดูสิ ดูเงามืดๆนี่หน่อย อ๋อ สะอาดอยู่ มันเป็นเงาเฉยๆ อืม เป็นเงาเฉยๆนะแม่ เงาเฉยๆ นี่ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ